สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ มาอยู่กับ อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับ จังหวัด เชียงรายนะครับ พอดีมาธุระ ก็ได้มาเห็นข้าวโพด แถวนี้เขาทำข้าวโพดกันเยอะนะ อุ้ยหนาว ถ้าเป็นกำแพงเพชรนี่เปิดแอร์นอนไปแล้วนะ ฝนตก ทั้งวันเลยนะครับนี่ บรรยากาศ น่านอนมาก นะ นี่อยู่ชั้น2นะครับ ข้าวโพดที่นี่ก็จะมี2แบบแบบบนเขา รอฝนกับ แบบ ที่ทำปกตินะครับ แต่นี้ก็จะเป็นร่องเดียวหมดเลยนะครับร่องแบบ ที่ของผมทำหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีร่องคู่ไม่มีร่องยกร่องนะครับ นี่เขาจะพรวนร่องกัน ใช้ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เมื่อวานไป ดูผานมา ก็ผานตัวเดียวกันครับเขาใช้รถ50จอด นะครับผานของช่างคิด3แถวนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่าแถวนี้เขา น้ำมันท่วมครับข้างบนเขาก็ฝนไม่ถึงข้างล่างก็น้ำท่วม เพราะมันติดแม่น้ำแถวนี้นะครับอำเภอเวียงเชียงรุ้งเนี่ย ติดแม่น้ำครับน้ำท่วมที่ผ่านมานะครับ จะออกฝักไม่ออกฝักน้ำท่วมซะงั้นนะครับ ก็มันก็ไม่ได้ใช่ท่วมทุกปีนะครับ ผลผลิตก็เลย ไม่ได้ตามที่เป้าหมายนะครับแล้วก็ ราคา ต้องบอกงี้นะครับอันนี้คือเหนือสุดนะครับจะ ที่ผมอยู่เนี่ยใกล้สามเหลี่ยมทองคำนะครับ เหนือสุดเลยนะครับเหนือสุด สุดเลยนะ ใกล้จะสุดเลยนะครับติดพม่า ราคาข้าวโพดเป็นยังไงบ้างราคาข้าวโพดไม่เกิน 6.5 นะครับไม่เกิน 6.5 เพราะอะไร กิโลละ 6.5 นะเกวียนละ 9,000 8,000 9,000 แล้วก็ เพราะอะไรเพราะว่าค่าขนส่งครับ เหนือสุดเนี่ยมันต้องมีค่าขนส่งนะแบบรถ10ล้อเนี่ย ต้องเอาไปส่งโรงงานที่ภาคกลางถูกไหม ภาคกลางภาคตะวันออกก็แล้วไปแล้วแต่ เพราะฉะนั้นต้องมีค่าน้ำมันเข้ามาเกี่ยวนะครับ ระยะทางจากบ้านผมมาเนี่ย500กิโลนะครับ จากกำแพงมา เพราะฉะนั้นราคามันก็เลยไม่ขึ้น7นะครับ แต่ถ้าเป็นที่บ้านเราเนี่ยที่ภาค เหนือตอนล่างเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณเลย8แหละนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็ต้องยอมรับราคาประมาณนี้นะครับ แล้วราคาปุ๋ยก็ใช้ราคาปุ๋ยเท่ากันด้วย ปุ๋ยก็ราคาเท่ากันน้ำมันก็แพงกว่านะครับ แพงกว่าบาทนึง ถ้าเทียบกับ โซนนครปฐมกับโซนเชียงรายเนี่ย น้ำมันแพงกว่ากันบาทหนึ่งนะครับ B7 นะ แพงกว่ากันนะครับ มันเนื่องด้วยค่าขนส่งใช่ไหม ถ้าใกล้ บ่อน้ำมันแหล่งน้ำมันอย่างเงี้ยมันก็ถูกลงถูกไหม ก็จะประมาณนั้นนะครับ ซึ่งแถวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ แต่ดินเขาโอเคครับ อากาศสภาพอากาศดิน สมบูรณ์มาก ดินเป็นดินร่วนทรายนะครับแถวนี้ ใครอยากมาก็มาเที่ยวได้นะครับ หน้าร้อนนี่สงสัยน่าจะ เย็นน่าดู หน้าหนาวนี่คงจะไม่ต้องพูดถึงไม่อยากขึ้นมาหนาว เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวผ่านไปเดี๋ยวถ่ายให้ดู อันนี้ก็อยู่บ้านนะครับ โอเคนะครับ บ้านเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยติดๆกันอย่างเงี้ยนะครับ บ้านเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีรั้วแหละ เห็นไหม บ้านใครบ้านมันแต่ว่าบ้านเขาติดกันนะครับ ติดกันมากเลยบางทีก็ไม่มีนะ ก็รู้สึกว่าอบอุ่นนะครับ อบอุ่น ก็โอเคนะครับ มาให้ดูบรรยากาศประมาณนี้แหละฝนตกทั้งวันครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะกลับแล้วนะครับก็โอเคขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ